วันนี้ลิซ่ามาลงสตอรี่เป็นขนมคุกกี้รูปหัวใจสีขาวตัวหนังสือสีดำโรยด้วยเกล็ดน้ำตาลหลากสีตรงขอบขนมค่ะ น่าทานมากเลย ตอนแรกนะคะแอดก็คิดว่าน้องไปทำขนมกับโรเซ่หรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าใช่นะคะ น่าจะเป็นขนมจากแบรนด์เซรีนนะคะที่ส่งมาให้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้ สอง วันนะคะ มีรูปถุงอาหารแบรนด์เซรีนหลุดออกมาเหมือนกันค่ะ วันนั้นคงกำลังถ่ายงานเซรีนกันอยู่ค่ะ และอีกสตอรี่หนึ่งนะคะ เป็นคลิปวิดีโอน้องเลิฟ สุนัขสุดที่รักของลิซ่าค่ะ ในคลิปนะคะเป็นตอนที่โรเซ่กำลังให้ขนมน้องเลิฟอยู่ค่ะ น้องเลิฟก็รอคอยคำสั่งจากโรเซ่อย่างเชื่อฟังมากเลยค่ะ จังหวะที่โรเซ่สั่งให้กินได้ค่ะ น้องก็รีบงับขนมทันทีเลย โรเซ่เกือบจะถอยเท้าแทบไม่ทันเลยค่ะ ลิซ่าฝึกน้องเลิฟได้ดีมีวินัยมากเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพน้องดีมากๆ ขนเงางามสุดๆเลยค่ะ พาไปวิ่งไปออกกำลังกายไปว่ายน้ำตลอดเลย แบ่งเวลาให้น้องเลิฟและแมวแมวอีก ห้า ตัวได้ดีมากๆค่ะ ขอชมเชยลิซ่าจากใจจริงเลย เก่งมากๆ นอกจากทำงานมาหนักๆแล้วยังแบ่งเวลาให้กับน้องๆได้นะคะ เก่งมากๆเลย อัปเดตยอดวิวจากช่อง Lily Film กันบ้างค่ะ ตอนนี้คลิปเต้นคอนเซปต์ The Movie นะคะ ที่ cover เพลง Tomboy ยอดวิวตอนนี้นะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นวิวเข้าไปแล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ พวกเราก็จะได้ฉลอง หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้วนะคะ ถือเป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดในช่อง Lily Film ของลิซ่าเลยค่ะ ซึ่งก็ผ่านมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ รอดูกันต่อไปนะคะ แต่เร็วๆนี้นะคะอาจจะมี vlog งานปารีสแฟชั่นวีคของเซรีนให้ชมกัน เพราะแอบเห็นพี่เมเนพกกล้องที่น้องใช้ถ่ายเป็นประจำอยู่ค่ะ อัปเดตยอดสตรีม Spotify กันบ้างนะคะ ทางบ้านเบสของลิซ่าอย่างบ้าน LISA Spotify Chart ก็ทำสถิติยอดสตรีมอัลบั้มเดี่ยวของศิลปิน K-POP มาค่ะ ใน Spotify ลิซ่ามียอดสตรีมเยอะที่สุดค่ะ ยอดสตรีม เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านสตรีมเลย ซึ่งอันนี้จะรวมกัน สอง เพลงค่ะ อันนี้เป็นสถิติอัลบั้มเดี่ยวของศิลปิน K-POP นะคะ ซึ่งยอดนี้นะคะจะอัปเดตถึงเมื่อวานนี้ค่ะ แฟนๆ ที่ร่วมสตรีมเพลงให้กับลิซ่าเก่งมากๆเลยค่ะ และเพลง Money แล้วก็ลาลิสายังไปได้อีกไกลเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ